สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กันนะครับ นี่อันนี้คือตัวแรกก็คือเจ้าควายนะครับนี่ควายเปิดให้เพื่อนดูเลยดูครับควาย นี่ เสียงมีเสียงร้องเลยเห็นไหมอ๋อ อันนี้เราพ่นสีมานะที่จริงมันจะเป็นสีดำเห็นนะ เปิดสวิตช์ตรงนี้นี่ใส่ถ่านตรงนี้3ก้อน เดี๋ยวเราจะเอามาวิ่งแข่งกันนะครับนะมาดูเจ้าวัวก่อนเลยเป็นไงบ้าง โอ้ อันนี้วัวสี standard นะครับเป็นขาวดำสลับกัน มีเพลงด้วยตาเป็นสีแดง ตัวต่อไปก็คือเจ้าม้าลายกับม้านะวันนี้เรามาวิ่งแข่งกันด้วย เดี๋ยวดูคู่แรกเลยดีกว่านะครับ คือ เจ้าม้าลายกับเจ้าม้านะ อันนี้ยืนเป็นกองเชียร์ไว้ก่อน พร้อมกันหรือยัง ดูนะครับ เพิ่ง 1 2 3ไป เอาละครับเอาละครับตอนนี้วิ่งมาอย่างสูสีเลยนะครับ ครับเจ้าม้าตีตื้นขึ้นมาแล้วนะครับเจ้าม้าตีตื้นขึ้นมาครับ นี่ครับโอ้โหเจ้าม้าเข้าเส้นชัยก่อนนะครับโอ้โหเดี๋ยว คู่ถัดไปนะครับ เป็นเจ้า วัวแล้วก็ เจ้าควายนะครับมา เตรียมตัวนะครับ 1 2 1เราจะออกตัวพร้อมๆกัน1 2 3ไป ซึ่ง1 2 3ไป นี่โอ้โหเจ้าควายรู้สึกจะวิ่งช้ากว่านะครับวิ่งสะดุดนะครับ แล้วเจ้าวัวก็นำหน้าไปแล้วนะครับโอ้จะถึงเส้นชัยแล้วครับ โอ้โหเจ้าวัวเข้าเส้นชัยไปก่อนนะครับโอเคสำหรับการแข่งวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย